Snowboltz ร้านขาย Robux rate 5 ถึง rate 10 มีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ดPARIWATRBX เพื่อรับเครดิตฟรีกันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะ วันนี้เราอยู่ใน map โจโจ้ที่มีชื่อว่า A Universal Time นะครับผมก็ทาง map นะครับเขาได้ทำการ rework ตัว Sans นะครับผมนะจากเกม Undertale นั่นเองนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเราจะมาสอนวิธีการทำกันนะครับผมนะ โอเคมาเราบอก passive ของตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ passive ของ Sans นะครับผมนะเลือดน้อยแต่ stamina เยอะนะครับ stamina ทำอะไรได้บ้างนะครับก็สามารถใช้ในการหลบได้นะ ยิ่งเราโดน skill เนี่ยมันก็ stamina ยิ่งลดนะครับผมจัดไปลองปล่อยมาสิ เห็นไหมเห็นไหมมันจะหลบเรื่อยๆเว้ย มันจะหลบ skill ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ stamina ก็จะลดด้วยนะครับนะตามนั้นนะครับเดี๋ยวถ้า stamina เราหมดนะครับผมเราก็จะตายนะครับผมนะเพราะว่าไม่มีแรงหลบแล้วนะฮะโอเคมาเรามารีวิว skill ทั้งหมดของ Sans กันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะรีวิว skill นะครับผมถ้าคลิกปกติก่อนนะครับ skill คลิกปกตินะกดคลิกไปก็จะเป็นการ ปาไอ้นี่ออกไปนะปากระดูกออกไป damage ทีละ25นะ ปาได้รัวมากนะครับผม damage ทีละ25เลยนะครับผมนะโอเคมา skill ตัว E นะครับเป็น bone นั่นเองนะซึ่ง damage ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะนี่ damage ทีละ25นะครับแล้วก็จะเสีย stamina ด้วยนะครับเอาง่ายคือ stamina นะครับเป็นศูนย์กลางเลยทีเดียวนะถ้าไม่มี stamina ก็ไม่สามารถปล่อย skill ได้นะครับนะโอเคมา skill E ผมปล่อยไปแล้วนะส่วน skill ตัว R ก็จะเป็น skill จับผู้เล่นนะครับแบบนี้นี่แล้วก็ จับคือจับไว้ประมาณสักแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วก็เราสามารถปล่อย skill spam ใส่เขาได้นะครับผมประมาณนั้นเลยนะฮะ ส่วน skill ตัว F ก็จะเป็นGiant Gaster Blaster นะครับผมนะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ดิ Giant Gaster Blaster นะครับผมนะ แบบนี้เลยนะ นี่ตัว F นะ ตามมันจะตามเมาส์ของเรานะครับผมแบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งใช้ไม่ได้นานนะครับ skill นี้มัน cooldown ด้วยนะ เออมันก็ไม่ได้นานมากนี่หว่า ก็แรงด้วยแหละเนาะ โอเค ส่วน skill ตัว H ก็จะเป็น Triple Gaster Blaster นะครับผมแบบนี้เลย ตัว H นะ ตามเมาส์เหมือนเดิมนะครับรอบนี้ 3 ตัวเลยนะ โอเค ส่วน skill ตัว Z นะครับ ก็เป็น skill ท่าเคลื่อนที่นะครับผมนะ แบบนี้เลยเนาะ ตัว Z นะครับปึ๊บ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นการเหยียบหัวกะโหลก Blaster ไปทั่วเลยนะฮะ ประมาณนั้นนะครับผม ส่วน skill ตัว C ก็จะเป็นการ teleport นะครับนะ เป็น skill เคลื่อนที่อีกแล้วนะ ซึ่งก็เสีย stamina เหมือนกันนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ ส่วน stat ของ Sans ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ไม่บอกเหมือนเดิมนะฮะ ตามนั้นนะครับผมโอเคนะครับ ส่วนวิธีการทำ Sans Undertale นะครับผม อย่างแรกนะครับให้เราไปที่ shop กันเลยนะครับนะ เพราะว่ามันซื้อได้แค่ shop เท่านั้นนะครับผม ก็ขึ้นไปตรงนี้เลยอึ๊บขึ้นไปอึ๊บขึ้นยากว่ะตรงบันไดขึ้นไม่ได้นะที่ผมไม่งั้นผมไม่ขึ้นงี้หรอก โอเค เดินเข้ามาในร้าน shop แล้วก็กดคลิกกับไอคนนี้เลย แล้วก็จะมี Shadow นะครับ ราคา2ล้าน5นั่นเองนะ เนี่ย2ล้าน5พอหลังจากที่เราซื้อไปแล้วเนี่ย ให้เราหากระดูกนะครับผมนะ ซึ่งกระดูกเนี่ยโอกาสเกิดของมันนะครับ 250 วิ1 1ใน 15,000นะครับผมนะ ก็หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย กระดูกอันใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะพอเรากดใช้ไปเนี่ยเราก็จะได้แซนทันทีเลยนะครับผมนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมกันด้วยละกันนะครับขอบคุณที่ทุกคนมารับชมนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนะครับ ผมไม่ให้ของนะครับไม่ต้องมาขอกันนะ เห็นในเม้นต์เนี่ยเม้นต์ก่อนนี่ขอกันของกันเต็มเลยนะครับ คือหาเอาครับ หาได้ก็หาครับผมนะ ก็ขยันหน่อยอย่าขี้เกียจเหมือนผมนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมอีกรอบนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย
疲れたこの恋愛は特別な宝物だ。たとえ未来はネガティブだ。今 dance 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 僕たちは今だにいたいその目。